มีมีจุด
เปิดงานแล้วเปิดงานแล้วครับ
<laughs> ครับผมเรียนเชิญผู้นำเลยนะครับผมข้างล่างได้เลยนะครับตามพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องที่มาชมหมอลำในวันนี้
เปิดงานแล้วเปิดงานแล้วครับ
อาเชิญเลยครับ
สำหรับ หมอลำใจเกินร้อยค่ำคืนนี้ครับ
เอาพักผ่อนตามอัธยาศัยข้างล่างเลยนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับพิธีการก็ท่านประธานเปิดแล้วก็คงจะเสร็จเท่านี้นะครับก็ขอพี่น้องรับชมหมอลำนะครับได้อย่างความสนุกสนานนะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทางวงหมอลำใจเกินร้อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ยเออ สวยงามสวยงาม เอาสวยงามครับ โอ้จังนัด โอ้แบบหลาย โอ้แบบหลายเลย เบิดแล้วเบิดแล้วเอ้า ชมการแสดงหมอลำได้เลยนะฮะ อ้าวนึกว่าเบิดแล้วยังแถมอยู่ตัวนี้
จะเห็นไง
ดีเลยแสงไฟสิเด่นเลยบาดนี้
เออมันจับควันเนี่ย โอ้ยไฟแบบงามครับบัดนี้ละ ไอ้
เราเริ่มยัน เดี๋ยวได้บายกูก็อื้อได้บายดิ
โอ้มาหลายแต่น้ำบาทนี่สามนาทีว่าในเบิดอยู่
เอ้า
เบิดแล้วบ่
นี่มึงส่งมาหน่อยดิ
เบิร์ดแล้ว หมดแล้วนะครับ จุด
เบิดบ่เบิดก็แซว
จุดพลุประมาณสามนาทีโดยประมาณครับผม
เบิดบ่เบิดก็แซวนะ
อืม
ไปตัดต่อ ที่ลงอันนี้ก็บ่ได้บาดเน็ตบ่มี
ขอบคุณครับ